เก้า
ไก่หมาหมู
น้องเก้าเข้าไปอยู่ในกล่องแล้ว
ควันควัน มีควันพุ่ง เนี่ย
อ่า ปิดบ้านปิดประตูบ้าน
ลุมได้กี่ตัวแล้วครับ
นี่ ปิดประตูบ้านได้เปล่า
บีม ไปเดินลุย
<laughs>
เนี่ยบ้านสมัยก่อนของคนไทยเป็นแบบนี้
นี่น้องเก้าเข้าไปอยู่ในกล่องนี่ พี่เกดเข้าได้เหรอลูกพี่เกดเข้าได้เหรอ
นี่เรือนภาคใต้
พี่เกดเข้าไม่ได้ เข้าไปนั่งได้อย่างเดียวมั้งพี่เกดน่ะ นี่ นี่เดี๋ยวกล่องขาด <laughs> ระวังกล่องขาดนะลูก ออกมาดีๆ นี่กล่องนี้ แอบ น้องก้าวเข้าไปนี่น้องก้าวเข้าแล้ว
บ้านยายบ้าน
พี่เกดเดี๋ยวให้น้องเข้าเองลูก
กว้างมากเลย
อ่า
อ๋อเขาจัดอาหารต้อนรับเราแล้ว เนี่ย
มาผีว่ะ
ใต้ แกงไตปลา
อืม
มีตาด้วยมีปากด้วย ว้าว นี่ <laughs> น้องก้าวอะไรครับ ต่อสู้เหรอ ต่อสู้กับปีศาจกล่องเหรอ อ้าวน้องก้าวต่อสู้กับปีศาจกล่อง เบาๆลูกพี่เกด อย่าชนน้องแรง น้องก้าวต่อสู้กับปีศาจกล่องเหรอ ปีศาจกล่องแพ้ไปแล้ว
การมาทำอาหารให้ลูกค้า